และใกล้เทศกาลตรุษจีนกันแบบนี้แล้วนะคะ ทางรายการค่ะจะขอพาคุณผู้ชมนะคะ ไปไหว้พระขอพรขอโชคลาภแก้ปีชงกันดีกว่าค่ะ ที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงนั่นเองนะคะ พาไปไหว้พระขอพรพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ ปางเสวยสุขอิริยาบถนอน สวยที่สุดในเมืองไทยใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ถือว่าเป็นมรดกแห่งลุ่มน้ำท่าจีนค่ะ และได้มา เขาเรียกว่ามาลงชื่อร่วมกันฝากชะตานะคะ เสริมบารมีค่ะ ให้พระแม่คุ้มครองนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ก็จะพาไปไหว้พระขอพร พระแม่กวนอิมนะคะ แล้วก็พาคุณผู้ชมไปขอพรขอโชคลาภองค์พระยูไล เภสัชคุรุพุทธเจ้านั่นเองนะคะ พระเงินที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมกันค่ะ
ใกล้ช่วงเทศกาลตรุษจีนกันแล้วนะคะ วันนี้ทางรายการจะพาคุณผู้ชมไปขอพรขอโชคลาภเพื่อความเป็นสิริมงคล และแก้ปีชงกันที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมกันค่ะ
ซิงเจียอยู่อีซิงนี้หวกชายหวกชายตัวถังเซ็งที่เกี่ยงคังหุกโจ้ปอหอ ปีต่อปีตรุษจีนเวียนบรรจบพบมาอีกครั้ง ปีนี้ปีเถาะ ญาติโยมท่านผู้ชมทุกท่านขอให้มีความสุข เจริญรุ่งเรืองปีที่พลังจะอ่อนหน่อยนะปีหน้าด้วยความห่วงใย ท่านที่เกิดในปีชงปีชงตรงตามตำราจีนเนี่ยในหนึ่งรอบของสิบสองปีมันจะเวียนมาครั้งหนึ่งพลังมันจะอ่อน เหมือนกับดวงตะเกียงที่ไฟริบหรี่คนจีนเขาเรียกว่าชงวิธีแก้ก็คือสร้างอะไรก็ได้ที่เป็นเกาะกำบังไม่ให้เทียนมันดับ กันลมไม่ให้มันพัดเพราะฉะนั้นธรรมเนียมโบราณก็จึงต้องมาขอบารมีขององค์ไทสวยอาจารย์ของเทพไทสวยก็คือองค์อยู่ไหลหุกโจ้คือองค์พระอยู่ไหลแล้วก็มีบริวารสิบสองนักษัตริย์เป็นผู้ที่คอยดูแลเราอีกแรงหนึ่งเพราะฉะนั้นวัดธรรมปัญญารามบางม่วงได้สืบทอดตำราและเรามีครูบาอาจารย์แห่งองค์เทพไทสวยอยู่ที่นี่ขอเชิญเจริญพรทุกท่านได้เข้ามาฝากดวงฝากชื่อชาวจีนเราจะมีคำโบราณที่บอกว่าพระเก่งป้ายเพ่งอังเทียมเต็งบ่วงสือเฮงเต็งลังพระเก่งก็คือมาฝากชื่อให้พระสวดมนต์ให้ในช่วงตรุษจีนคุ้มครองตลอดปีสิบสองเดือนให้เจริญรุ่งเรืองและแคล้วคลาดหลักๆเลยนะฮะคนที่เกิดในปีชงนะเช่นปีระกา ปีเถาะ ปีม้าปีหนูสี่ปีนี้ให้ญาติโยมเร่งสร้างบุญบารมีแห่งการช่วยเหลือผู้คนและอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรของท่านท่านจะได้ปลอดภัยและจะได้อุ่นใจและมาฝากชื่อให้องค์หลวงพ่ออยู่ไลคุ้มครองชาวจีนเราถือว่าพระเก่งก็คือมาถักเก่งมาฝากชื่อให้พระท่านสวดมนต์ให้ปีหนึ่งก็จะทำพิธีให้ครั้งเดียว แล้วบุญเนี้ยจะช่วยท่านในยามที่ฉุกเฉินเสมอไป เพราะฉะนั้นขอเชิญทุกท่านได้มาทำในสิ่งที่พระอาจารย์ได้บอกมาแล้วขอทุกท่านโชคดีมีความสุขให้แคล้วคลาดและปลอดภัยจากภัยพิบัติทั้งปวง ซิงเจียอยู่อี สิ่งนี้หวกใช้หวกใช้ตัวถังเซ็งที่เกียงกลางหุกโจ้ปอหออามิตาพุทธ
สัปดาห์หน้าตรุษจีนนะฮะก็ไปร่วมทำบุญกันได้ที่วัดธรรมปัญญารามที่อำเภอสามพรานนครปฐมนะครับ
ค่ะ ค่ะ